บักปอนมึงฉีดน้ำหอมกินอีหยังมานี่ กินก็ฉุนแท้
ฉุนยุติ กูฉีดเทื่อแรกเลยได้นี่ เขาบอกว่าน้ำหอมกินเนี่ยนะ มันดึงดูดสาวๆ โดยเฉพาะเลยได้มึง
ขนาดพวกกูสองคนเป็นผู้หญิงแท้ๆพวกกูยังบ่มักเลย แล้วสาวๆทางไหนจะมามักกินน้ำหอมของมึงคะแวะ
อ้ายก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังเวลาที่อ้ายได้กลิ่นน้ำหอมปอนน่ะ อ้ายอยากอยู่ใกล้ใกล้ปอนตลอดเวลาเลย
กินน้ำหอมของผมเนี่ยนะ
แม่น เพราะว่ากลิ่นน้ำหอมที่ปอนใช้อะมีความหอม หวาน สะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็เซ็กซี่เบาเบา
ฮัลโหลครับแม่ค้าส่งน้ำหอมกินอหย่างไม่ผมนี่ คือดึงดูดแต่ผู้ชายแท้บ่มีผู้หญิงจะคนมาเลย
เอ่อ ลูกค้าจ๋า พอดีแม่ค้าส่งไปให้ผิดกลิ่น กลิ่นที่ส่งไปผิดอะมันเป็นกลิ่นผู้หญิงอะจ้า
กินผู้หญิงก็สั่นก็แสดงว่า ถ้าผมใส่น้ำหอมกินนี่ ก็สิดึงดูดแต่ผู้ชายดิครับ อืมแปลกมากวะเนี่ย อ๋อ มาส่งพัสดุบ่ครับ ขอบคุณครับ อ่า อืม อุ้ย นี่มันน้ำหอมที่สั่งไว้ตัวนี้ เฮ้ย มันเป็นอันที่สั่งตัวนี้ สงสัยสิส่งผิด แต่บ่น่าเป็นหยังหรอกมั้ง คงสิใส่แทนกันได้ ว่าแล้วก็สิไปเรียนเลยดีกว่า
เพียงได้พอได้พบสบตา เพียงอ้ายเผลอมองตาก็ถูกใจ รอระยะร้อยเมตรสะเก็ดความฮักมันพุ่งใส่ หัวใจบอกว่าอ้ายใช่เลย
เฮ้ยสาวๆเฮ็ดหยังกันอยู่อ่ะ
โหยบักปอนขนางถามมึงนี่ล่ะ จะเป็นมาสาคัก เดี๋ยวกับเขาเรียนมาท่านดอก
นิดเดียวเองนะกูท่าครีมอยู่ก็เลยโดน
จะเป็นมึงสำอางคักเนาะสำพ่อล่ะ มึงทั้งรอทั้งผิวดี เบิ่งแน่ผิวกูไปเห็นจะใสได้ซ้ำมึงเลยอ่ะ แต่กะระวังเด้อ คนเขาจะมองว่ามึงเป็นเกย์อะ
มึงอ่ะบ่ฮู้อิหยังซะแล้ว เกะทักกูมาบักหลายเลย แต่กูอะบ่สนใจ เพราะกูเป็นชายแท้เว้ย
จ้า อย่าให้กูได้ยินว่ามีผัวกันแล้วกัน
อืม บักปอนมึงฉีดน้ำหอมกินอีหยังมานี่ กินก็ฉุนแท้
ฉุนยุติ กูฉีดเทื่อแรกเลยได้นี่
นี่ปอนชุนนี่หลีกูมามักเลยอ่ะเอ๊ะ
กูกับบ่มักคือกัน โอ้ย จะหากเออเทื่อหน้าอย่าฉีดมาอีกเด้อ
มันคือจะเป็นแบบนั้นวะ เขาบอกว่าน้ำหอมกินเนี่ยนะ มันดึงดูดสาวๆโดยเฉพาะเลยเด้มึง
ขนาดพวกกูสองคนเป็นผู้หญิงแท้ๆพวกกูยังบ่มักเลยแล้วสาวๆทางไหนจะมามักกินน้ำหอมของมึงคะแวะ เยอะไปไปไปเรียนกันดีกว่า
เอา
บักปอนมื้อเนี่ยมึงหามานางกับพวกกูเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย บีม ใบ เอ้า มันก็หอมอยู่ด้วยล่ะ เหม็นตรงไหนวะ
อีใบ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 หยุดก่อน
อีหยังวะ
มึงเห็นบ่นั่นไอเทพเดือนมหาลัย
อุ๊ย ไอเทพสุดหล่อของกูตัวน่ะ
ของกูคือกันค่ะกูกับปืมอายแล้วมาแต่โดดแล้วเอออีใบมึงได้ข่าวไปไอเทพอะแล้วเพิ่งเลิกกับผู้สาวมามันหมาดเลยเด้มึง
เฮ้ย อีหลีติ
อืม
คาซัน กูกับมิสิทธิ์ตัวสัน
จ้าแต่ว่าอันนี้ไผดีไผใดเด้อค่ะ
เฮ้ย บีม อีบีม
ไอเทพเฮ็ดหยังอยู่อ่ะ
อ๋อ กำลังอ่านหนังสืออยู่ครับ ว่าแต่
อ๋อ หนูชื่อใบจ้า ส่วนนี่น่ะชื่อบีม พวกหนูน่ะเรียนอยู่ปีสองคณะนิเทศศาสตร์ พอดีว่าเห็นอ้ายน่ะนั่งอ่านหนังสืออยู่คนเดียวเหงาๆ ก็เลยแวะเข้ามาทักทาย เพื่อว่าเราจะได้ทำความรู้จักกันไว้
อ๋อ ครับ แต่ว่าอ้ายมักอ่านหนังสือเงียบๆคนเดียวมากกว่า
เออ <laughs> มักอ่านหนังสือคนเดียว
บีม ไป เฮ้ย เฮ้ย สู้นี่ยังมาถากูเลยว่าแต่ใครเนี่ย
เนี่ยไอเทพเดือนมหาลัยเป็นไดมึงว่ารอบอ
เออกูเบิ่งบ่ออกหรอกว่าไผรอบ่รออ่ะกูบ่ได้มักผู้ชายมึงอยากรู้มึงถามอีใบติล่ะ
สำหรับกูแล้วน่ะ ไอเทพน่ะหล่อสุดๆเลยล่ะ
ว่าแต่น้องชื่ออิหยังครับ
ผมบ่ครับ
อืม
เออนี่ปอนจ้าเป็นหมู่ของหนูเข้าอยู่แก๊งเดียวกัน
อ๋อ ครับ ชื่อปอนตาฮักดีเนาะ ดีใจที่ได้รู้จักเด้อครับ
ครับอ้าย
อ้ายขอไลน์น้องปอนไว้ได้บ่เพื่อได้มีโอกาสติดต่อกัน
ขอไลน์เออสู สูว่าไอ้เทพอะเราเป็นเกย์บ่วะ
เออว่ะ กูก็แอบคิดคือกัน เบิงทรงเลาอะนะจะสนใจมึงเป็นพิเศษเลยล่ะ จ้องมึงปานจะกลืนกิน ที่บอกกูสองคนอะยืนหัวโดอยู่บ่เห็นเราจะสนใจเลยแม้แต่นิดเดียว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าหาว่าไปทั่วหลาย ไอ้เทพน่ะเราเป็นชายแท้จ้า กูนี่รับรองได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเราน่ะเป็นชายแท้แน่นอน พอที่ผ่านมาน่ะเราก็คบแฟนเป็นผู้หญิงไปเลยเด้
แต่ว่าไอ้เทพแล้วขอไล่บักปอนเนี่ยมึง
ก็บ่เห็นจะแปลกมันก็เป็นเรื่องปกติของผู้ชายบ่ไอ้เทพน่ะสงสัยเราอยากจะชวนบักปอนไปเตะบอลในซื่นล่ะ
เออว่ะแต่แรกอะกูคิดว่าไอ้เทพอะเราเป็นเกย์เบิ่งสายตาเราแบบเฮ้ยขนลุกว่ะ
ยิงแม่นแม่นยิงยิงแบบนี้ล่ะกูมักแฮงเออปอนเรื่องนี้นะมึงต้องซอยกูเด้อ
กูบอกให้กูซอยอิหยังอะ
เอาก็ไอเทพน่ะเราดูส่งอยากเข้าหามึงมากกว่าพวกกูไงเพราะฉะนั้นนะมึงจะต้องไปตีสนิทกับเล่าไว้แล้วก็ซอยให้กูกับไอเทพน่ะสมหวัง
แหมอีใบมึงมีแผนการหลายอีกแล้วเด้อค่ะ
แล้วถ้ากูซอยมึงอะแล้วกูสิได้อิหยังวะ
เอาจังซี่บ่ล่ะถ้ามึงซอยให้กูกับไอเทพได้เป็นแฟนกันนะมึงเอาไปเลยห้าพัน
หาพันเลยติ
แมนมึงตกลงบ่ล่ะ
ตกลงพอดีเลยกูกำลังหาเงินไปเติมเกมอยู่พอดีเลย
โอเคดิว
เดี๋ยว
ถ้ากูได้คบกับไอเทพอีหลีนะกูคงจะมีความสุขบักคักเลยทั้งหล่อทั้งแสนดีแถมบ้านยังรวยอีกต่างหากลงทุนเทื่อนี่นะถือว่าคุ้มสุดๆไปเลยล่ะ
อีใบแล้วกูล่ะ
เอาอีบีมมึงกับคบกับบักปอนไปติล่ะอย่ามาแย่งกู
โอ้ยบ่ได้ดอกให้พวกกูเป็นหมู่กันมากินกันเองแบบเนี้ยฝ่าพาตายพอดีเออ
บอกไปเรื่อย
อืม
ไอเทพครับ
ครับปอน
ปกติไอเทพมักเล่นเกมบ่ครับ
มักครับ ตอนนี้กำลังเล่นอยู่เลย
มาเล่นเกมอยู่ห้องกับผมบ่ล่ะสิได้บ่เหงา
ได้ได้เดี๋ยวอ้ายไปหา ปอนอยู่แถวใด
ก่อนครับไอ้
ปอนอยู่ผู้เดียวบ่
ครับอ้าย
แสดงว่าโสดตัวนี่
ก็แม่นครับอ้าย
อืม ว่าแต่น้องปอนนี่แฮ่งเบิ่งใกล้ๆแฮ่งเป็นตาฮักเนาะ หน้าใสกิ๊กเลย
เอ่อผมดูแลเจ้าของดีอ่ะครับใส่ครีมเป็นประจำเลยครับ
อืมครีมหยังครับแนะนำอ้ายแหน่
อ่าครีมปีศาจ Jumbo skin ครับอ้ายนี่นี่ ตัวนี้เลยครับผมอ่ะใส่เป็นประจำเลยใส่ตัวเดียวจบเลยครับอ้าย ใส่ได้ทั้งเช้าใส่ได้ทั้งแลงนี่
อืม ครีม Jumbo skin แล้วมันช่วยเรื่องหยังครับ
มันซอยให้หน้าใสผิวดูสุขภาพดีแถมหน้ายังอ่อนเยาว์ตลอดเวลาเลย
อืมกลิ่นหอมคักเลย
แม่นครับกลิ่นหอมละมุนใส่ง่ายแถมเห็นผลไวอีกต่างหากถ้าอ้ายบ่เชื่อนะอ้ายลองทาเบิ่งเลยก็ได้
เป็นหยังอ้ายสิบ่เชื่อล่ะ ก็หลักฐานมาอยู่ต่อหน้าขนาดนี้แล้ว
อ้ายเฮ็ดอิหยังเนี่ยผมบ่ได้เป็นเกย์เด้อ้าย
<laughs> อ้ายก็บ่ได้เป็นเกย์คือกัน อืมอ้ายก็แค่รู้สึกว่าแก้มปอนมันเป็นตาหอมอะ แถมน้ำหอมที่ปอนใช้อะก็หอมน่าหลงใหลอีกต่างหาก อ้ายก็บ่รู้คือกันว่า เป็นหยังเวลาที่อ้ายได้กลิ่นน้ำหอมปอนน่ะ อ้ายอยากอยู่ใกล้ๆปอนตลอดเวลาเลย
กลิ่นน้ำหอมของผมเนี่ยนะ
แม่น เพราะว่ากลิ่นน้ำหอมที่ปอนใช้อะ มีความหอม หวาน สะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็เซ็กซี่เบาๆ <sighs> โคตรดึงดูดผู้ชายแบบอ้ายเลย
เพียงได้พอได้พบสบตา เพียงอ้ายเผลอมองตา
มันเป็นเรื่องบายอย่างกันวะเนี่ย น้ำหอมบายอย่างวะ
ระยะร้อยเมตรสะเก็ดความฮักมันพุ่งใส่
ดึงดูดแต่เพศเดียวกัน แม่ค้า
หัวใจบอกว่าอ้ายใช่เลย
ส่งน้ำหอมอีหยังมาให้เฮาใส่กันแน่วะ สิทิ่มก็เสียดายขวดละตั้งพันหานั่นอุ้ยฮัลโหลครับแม่ค้า ส่งน้ำหอมกินอีหยังมาให้ผมนี่ คือดึงดูดแต่ผู้ชายแท้ บ่มีผู้หญิงจักคนมาเลย
เอ่อลูกค้าจ๋าพอดีแม่ค้าส่งไปให้ผิดกลิ่นกลิ่นที่ส่งไปผิดอะมันเป็นกลิ่นผู้หญิงอะจ้า
กินผู้หญิง โอ้ย ก็สั่นก็แสดงว่า ถ้าผมใส่น้ำหอมกินนี่ ก็สิดึงดูดแต่ผู้ชายดิครับ
แม่นแล้วค่ะลูกค้า เอ่อแม่ค้าต้องขอโทษนำเด้อเดี๋ยวรอบหน้าถ้าสั่งอีกรอบเดี๋ยวแม่ค้าสิแถมของแถมให้เด้อจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้า แม่ค้าครับ เราสิบ่รับผิดชอบอีหยังติเนี่ย โอ้คือซวยเถอะวะ สิซื้อใหม่ก็บ่ไหวอีก ขวดละตั้งพันห้าโอ้
เอานะบ่ต้องเปลี่ยนดอก น้ำหอมกลิ่นเนี่ยเหมาะกับคนน่ารักอย่างปอนที่สุดแล้ว
ไอ้เทพปล่อยผมก่อนไอ้ เดี๋ยวคนก็มาเห็นดอกเนี่ย
เห็นก็สิเป็นหยังล่ะเนาะ นี่มันยุคใดแล้ว ผู้ชายกับผู้ชายฮักกันน่ะบ่เห็นสิเป็นเรื่องแปลกตรงใดเลย
แต่ผมเป็นชายแท้เดะอ้าย แต่ผมก็บ่ได้มักอ้ายพร้อมอะ
อ้ายสิบอกหยังให้เด้อ มันบ่มีดอกชายแท้ในโลกนี้นะ มันมีแต่คำว่ามนุษย์ที่มีความหลากหลาย มื้อเนี่ยปอนอาจสิมักแม่หญิง แต่ว่ามื้อหน้า ปอนก็อาจสิมักผู้ชายก็ได้ เพราะฉะนั้นอ้ายว่า ลองเปิดใจคบกับผู้ชายเบิ่งอะ ก็บ่เสียหายตรงใดเดะ
เออ
ว้ายตายแล้ว บักปอน เป็นอย่างมึงคือได้มายืนจับมือกับไอเทพอยู่แบบเนี้ย
บีมใบเจนก่อน มันบ่ได้เป็นจั่งซั้น
ฮึม บักปอน กูบอกให้มึงไปตีสนิทกับไอ้เทพ เพื่อที่จะสานสัมพันธ์ให้กูบ่แม่นให้มึงน่ะไปสานสัมพันธ์กับเราเองแบบนี้ นี่สรุปว่ามึงเป็นเกย์อีหลีติ
บ่แม่นบ่แม่น ใบ มันบ่ได้เป็นจั่งซั้น เพราะน้ำหอม มันเป็นเพราะน้ำหอม อ้ายเทพก็เลยหลงกูอะ
น้ำหอม กลิ่นที่มึงฉีดมานะ
แม่น น้ำหอมตัวนั้น มันซอยดึงดูดผู้ชาย นี่ ตัวนี้ล่ะ ถ้ามึงบ่เชื่อนะ มึงลองไปฉีดเบิ่ง
มึงแน่ใจเด้อว่าถ้าฉีดน้ำหอมกลิ่นนี่แล้วน่ะผู้ชายจะหลงมัก
แม่น กับแม่ค้าบอกกูแบบนี้อะ มึงเห็นบ่ล่ะ อ้ายเทพเลาก็เลยตกหลุมรักกูอยู่เนี่ย
ใบคาสนะกูว่ามึงลองฉีดเบิ่งติล่ะ บางเทื่อไอเทพอาจจะเปลี่ยนใจมามักมึงก็ได้
อืม ก็ได้
เพียงได้พอได้พบสบตา เพียงอ้ายเผลอมองตาก็ถูกใจ รอระยะร้อยเมตรสะเก็ดความฮักมันพุ่งใส่ หัวใจบอกว่าอ้ายใช่เลย
ไอ้เทพ
เอาอิหยังมาแลกก็บ่ยอมใจมันพร้อมพร้อมเป็นแฟนอ้าย
เป็นจั่งใดแหน่ ใบฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้แล้ว อ้ายรู้สึกหยังกับใบบ่
อีใบ
สิเอาฮอดเรือดำน้ำมาแลกก็บ่ให้
กูว่าไอเทพจะต้องตกหลุมรักมึงแล้วแน่เลย
คนดีจังไดจังไดก็สิเอา
หน้าตาเคิมเชียว
น้ำหอมกลิ่นเนี่ยอ้ายโคตรมักเลย ดมยามใดอะก็ฟินสุดๆ แต่ว่า อ้ายคงบ่เปลี่ยนใจจากน้องปอนแล้วล่ะ
ฮะ อีหยังนะ
แบบนี้ก็หมายความว่า ไอเทพยังยืนยันคิดสิมักบักปอนต่อไปอะติ
แม่น น้ำหอมอ่ะก็แค่ส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้อ้ายอ่ะตกหลุมรักน้องปอน แต่ว่าที่อ้ายหลงน้องปอนขนาดเนี้ย
เป็นเหมือนดังบุพเพ
ก็เพราะความน่ารักของน้องปอนต่างหากล่ะ
แบบนี้ก็หมายความว่า
พาสองเรามาพบ
ไอเทพเป็นเกย์อีหลีติ
เป็นเหมือนดังชะตาลิขิต
อ้ายเป็นหยังก็ได้ครับว่าแต่อ้ายมีความสุข
เอา
และอ้ายก็บ่จำเป็นที่ต้องไปอธิบายให้ไผฟังพร้อม
ไว้ เพียงเจอกันครั้งแรก
ปอนคือกัน บ่ต้องตอบคำถามอิหยังอีกแล้วเพราะเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราสองคน
ยังติดตรึงฝังใน
เราบ่จำเป็นที่จะต้องไปอธิบายให้ไผเข้าใจ
เป็นดังมนต์ที่คอยดลใจ
ปะ
ให้คิ
เราไปกันดีกว่า
ดถึง
เออ
อ้อมกอดบ้าน
แต่ว่า
เอานะ
เกิดแห่งนี
อ้ายรู้
้
ว่าปอนน่ะก็มีใจให้อ้ายคือกัน
ที่พาเรามาพบ
บ่ต้องกังวลอิหยังทั้งสิ้น
บ้านเฮา
หืม บักปอน
อบอุ่นเสมอ
มึงหามไปน้ำเล่าเด้อ
พร้อมให้เธอมาอยู่
ถ้ามึงก้าวขาไปแค่ก้าวเดียวนะกูกับอีบีมจะถือว่ามึงเป็นเกย์ทันที
ด้วยกัน มีเพื่อนมีญาติพี่
แมน สรุปแล้วอ่ะมึงเป็นเกย์หรือว่ามึงเป็นผู้ชายแท้กันแน่บักปอน
พวกพ้องสายเลือดเดียวกันลูกอีสานอย่างพวกเขานั้น บ่มี
ไอเทพครับ ผมตัดสินใจแล้ว ผมเลือกไอเทพครับ
อ้อมกอดบ้านเกิดแห่งนี้ที่พาเรามาพบเจอ
บักปอน
บ้านเฮา
ปะ
อบอุ่นเสมอ
เราไปกันดีกว่า
พร้อมให้เธอมาอยู่ด้วยกันมีเพื่อนมีญาติพี่น้องพวกพ้องสายเลือดเดียวกันลูกอีสานอย่างพวก
ครับ
สรุปแล้วอ่ะเขาก็ไปกินกันเอง
เขานั้ น
ผู้หญิงอย่างเฮาก็ต้องกินแหวตามเคยโอ้ยเซ็งแต่ว่า
บ่มีวันลืมบ้า นเกิด บัดนี้ โอ้โอ้ มาเด้อพวกพี่น้องของเฮาให้กลับมาเจ้าสิไปอยู่ไสก็ให้เจ้ากลับมากลับเต้าคืนบ้านเกิดมาเถิดให้กลับมากลับมาอยู่นำกันคือวันที่ผ่านมา